แทนแทนทุกคนมีหยังมาอวด เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ ป๊าด ตาแซ่บบ่ทุกคนค่ะ ก่อนใหญ่มาก แล้วก็หอมหอม เขาใส่มาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวสิบอกว่าแบบ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ ใหญ่กว่าหน้าแบบอีก อันนี้ใส่กาแฟแล้วก็สิมีใส่ครีมเนาะค่ะ มีอยู่สองไส้ ป๊าด เบิ่ง ข้างนอกตรงนี้จะเป็นกรอบๆ ตรงนี้จะเป็นแบบกรอบๆ แต่ข้างในอะมีไส้นะคะ เบิ่งเขาก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ มีหม่องจับให้พร้อมแบบนี้ ได้มาสองอันค่ะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้อีกอันนึง วางไว้ก่อน นี่ อันนี้ไส้ครีม เบ้ย เบิ่ง แนวใส่เขาอย่างดี นี่เลยจ้า มีการเจาะให้ฮู้พร้อมด้วยว่านี่เป็นไส้ครีม อย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ เบิ่ง บอกเลยว่าใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้ามันอีก บ่ทันเคยกินเด้อค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรก ขนมอันนี้เป็นครั้งแรกที่สิลอง สองอันจุกๆ ไปเลยค่ะ ไส้ครีมแล้วก็ไส้กาแฟค่ะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้อว่าข้างในมันเป็นจั่งใด ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ โพดโพบักโมบักแตง บ่ได้ถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปจักหน่อยก่อน <laughs> ถ่ายรูปคู่จักหน่อยก่อนค่ะ รูปคู่ขนมปัง สะออนเนาะค่ะทุกคนนะ จักแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่า อัน คนนี่เข้าคิว เข้าคิวเลยค่ะ น่าสิแซ่บอยู่ดอกเบิ่งทรง เพราะว่าคนหลายมาก ไปเข้าคิวเอานำเขาเด้นี่ <laughs> หอม สองอันนี้ก็คือแบบว่ากินบ่หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ จุกๆ ไปเลยจ้า ป๊าด มาใส่ของนี่จะเปียง <laughs> โอ้โห โห หมูบักแตง ใหญ่คักใหญ่แน่ ไปถามชื่อเขามาแล้ว ท่องมาสู่ทางทุกคนค่ะ สรุปแล้ว ลืมว่ามันชื่ออีหยังเนาะค่ะ ลืม ความจำก็บ่ค่อยดีแล้ว บ่ได้เขียนใส่โทรศัพท์ไว้อีกต่างหาก เดี๋ยวสิมาเจาะให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิซิมครีมข้างนอกก่อน หวานพอดีพอดี บ่ถึงกับหวานจนเลี่ยนแหมค่ะ แซ่บอยู่ แต่ว่าก็มีกลิ่นของกาแฟ น่าสิเป็นด้านนอกก็น่าสิเป็นกาแฟเคลือบนำล่ะค่ะทุกคนค่ะ น่าสิผสมกาแฟ แล้วข้างในก็เป็นไส้ครีม แต่ข้างในอันเนี้ย ข้างในอันเนี้ยก็เป็นไส้กาแฟ ไส้ครีมแล้วก็ไส้กาแฟ กินแล้วสิบ่ดีดซะเนาะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีคลิปยาวก็เลยเอาขนมปังมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งก็แล้วกัน <laughs> พ้อกันหน้า EP ใหม่เด้อค่ะ เอ้ย พ้อกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> บ๊ายบาย